nutpinto Channel
สวัสดีครับพบกับผมนัทปิ่นโตในเกม Dead End Road ครับก็เป็นเกมสยองขวัญอีกเกมหนึ่งที่เอามาเล่นให้ดูกันนะครับเกมนี้กราฟิกแบบว่าจะเป็นแนวเรโทรคือจะไม่ได้เน้นความสวยงามของกราฟิกนะครับแต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงคือเขาบอกว่ามันเป็นการขับรถครับขับรถไปเรื่อยๆในช่วงที่วันสิ้นโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ต่างๆนานาซึ่งผมยังไม่รู้รายละเอียดของเนื้อเรื่องเท่าไหร่แต่ว่าคะแนนรีวิวของเกมนี้ค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองขับรถไปด้วยกันถือว่าวันนี้ผมพามาขับรถเที่ยวแบบใสๆนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยแล้วกันนะดูเหมือนจะใช้คีย์บอร์ดในการเล่น เริ่มมา เจอคุณป้าคนหนึ่งนี่แบบสไตล์กราฟิกแบบ <laughs> เสียงทุกอย่างมันเหมือนเกมยุคสมัย 90 เลยครับในที่สุดเธอก็มาหาฉันแล้วที่รัก เข้ามาใกล้ๆสิจ๊ะ บางที รูปรักของฉันอาจจะทำให้เธอตกใจใช่ไหม จริงๆคุณป้าก็เป็นคนสวยนะครับผมว่าตอนสาวๆน่าจะมีหนุ่มมาห้อมร้อมเยอะนะ <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกเจ้าหนุ่มน้อย ดูเหมือนเธอกำลังต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับพิธีกรรมนี้ใช่ไหม พิธีกรรมอะไรวะ นั่นเป็นสิ่งที่ผู้มาเยี่ยมเยือนมักจะถามฉันบ่อยๆแปลว่ามีคนเคยมาถามเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมบ่อยๆนะครับคนที่มาที่บ้านหลังนี้ จุดๆๆทำไมล่ะ มันเป็นเรื่องจริงนะที่พิธีกรรมนี้เนี่ยมีพลังนะครับ พลังที่จะสามารถทำให้เธอได้รับพรหนึ่งข้อ แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างที่แย่มากๆเลยนะ จุดๆๆครับ คุณป้าเป็นแม่มดป่ะครับ หรือเป็นอะไรสักอย่างที่แบบประกอบพิธีเกี่ยวกับ เรื่องพวกนี้เท่าที่ดูแล้วฉันคงไม่สามารถจะขัดความพยายามของเธอได้สินะเธอคงต้องการจะทำพิธีกรรมนี้มากๆงั้นก็ไปเริ่มพิธีกรรมกันเลยแล้วกลับมาหาฉัน and bring with you the following นะครับ เหมือนให้เอาของสิ่งนี้กลับมาให้ฉันด้วยหนังสือระฆังแล้วก็เทียน ของ3อย่างนะครับจำได้ไหมที่รัก เธอต้องจำให้ได้นะหนังสือระฆังแล้วก็เทียน เอาล่ะเธอแน่ใจนะว่าเธอยังอยากจะทำพิธีกรรมนี้ ดีมากกูยังไม่ตอบเลย โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย หนังสือเทียนไขแล้วก็ระฆังครับ มีลูกบอลบางอย่างให้กดให้ถูกตามทิศทาง เดี๋ยว โอ้ย ผมกดปุ่มดีครับ เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะถูกแล้วป่ะ อ๋อ D A แล้วอีกอันนึงอะ อะไรอะ W ครับ นี่กูทำถูกวะเนี่ย มันลอยไปไหนแล้วไม่รู้ครับ แกต้องการอะไรจากพลังงานความมืด ดูเหมือนเราจะสามารถอธิษฐานอะไรได้สักอย่างนะครับ ต้องพิมพ์เหรอ อ๋อ พิมพ์ได้ครับ ต้องการ เราต้องการอะไรวะเนี่ย ไม่ได้มีความต้องการมาก่อนเลยครับ ต้องการความรัก เหงาเกินไปครับ เราต้องการ girlfriend เอาเว้ย ดูเหมือนพลังความมืดจะไม่เข้าใจสิ่งที่นายต้องการนะ love อ่ะ love ครับ ได้ครับ แล้วมีดวงตาจ้องมองมาครับ อะไรอ่ะ เอาวิ่งทำไมอ่ะ เอาวิ่งหนีครับ ขับรถครับ โอ้ยเราหนีออกมาจากบ้าน เพราะว่ามีบางอย่างตามเรามาครับ เหมือนผี เหมือนปีศาจอะไรสักอย่าง กดอะไรขับรถอ่ะ เริ่มนะครับ อ๋อ WASD ในการบังคับครับ เหมือนเกมขับรถสมัยก่อนเลยเนาะ เครื่อง Family อ่ะ ให้ขับไปไหนวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะครับ ด้านซ้ายมีตัวเลขนับถอยหลังด้วยว่ะ ยังไงวะ หนีไปแล้วนัด มีรถบรรทุกครับ ขับดีๆลูก เหมือนจะมีกระจกหลังอะไรอย่างงี้ด้วยนะ อยู่ดีๆวิทยุก็ดังขึ้นมาครับ มีบางอย่างแทรกเข้ามาในวิทยุของผมอะ น่าจะเป็นเสียงของปีศาจเมื่อกี้แหละครับ กูแค่ขอความรักเอง แล้วกูจะได้ความรักไหมเนี่ย โอ้ย ชนเสาอะ เราตายในอุบัติเหตุครับ อยากจะเริ่มใหม่ไหม ลองใหม่ก็ได้ครับ อ๋อ เป็นเกมขับรถจริงๆด้วยครับ แต่เราขับรถหนีอะไรบางอย่าง มันอยู่ที่ว่าเราจะขับไปได้ไกลแค่ไหน ผมต้องพยายามให้ตัวเลขทางด้านซ้ายล่าง ลดจนเหลือศูนย์มั้งครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ ขับเร็วไปก็ไม่ดีว่ะ ต้องค่อยๆเบรกด้วย เฮ้ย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 มันไม่เหมือนเมื่อกี้อะ โอ้ยรถชนตายแล้วอะ แต่ละรอบมันไม่เหมือนกันเว้ย เกโด ทำไมรถตกลงฝรั่งเมืองนอกแม่งขับรถเลนไหนกันแน่วะกูได้ไปถูกเลน บ้านเราอะขับเลนซ้ายครับผมว่าฝรั่งน่าจะขับขวาเดี๋ยวผมลองชิดขวาดูแล้วกันเพราะเมื่อกี้รถมาสวนมาทางซ้ายครับ แล้วเมื่อกี้ที่ปัดน้ำฝนแม่งติดเองเว้ย เฮ้ยอะไรวะ กระจกหลังไว้หลอนว่ะ จะรอดจากไอการขับรถแบบนี้ไหมเนี่ย ขอแซงซ้ายหน่อยนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะข้างหลังมีแสงบางอย่าง อะไรอะ อะไรวะ ไฟแดงๆอะเมื่อกี้ เอ้า ยังไปต่อได้นะครับพอดีติดรางรถไฟว่ะ เฮ้ย วิ่งดิ อีก3 กิโลหน่อยๆครับ โอ้ย เดี๋ยวรถข้างหน้าแปลกๆ อะไรอ่ะ สัญญาณไฟหน้าผมดับอ่ะ ผมมองไม่เห็นทาง เอาไฟหน้ากูกลับมาได้ไหมอ่ะมืดชิบหาย อีกประมาณ1 กิโลกว่าๆนะครับ ผมจะพยายามประคองรถไปให้ถึงแล้วกันนะ เสียงอะไรแปลกๆ อี 0.5 ครับ ไม่มีเสียงอ่ะ เสียงเหมือนลมเข้ามาทางด้านซ้ายอะครับ 0.00 แล้วไงต่อ จอด ให้เลี้ยวซ้ายไปที่ Avery View ผมไปขวาครับ เดี๋ยวนะ ไปไหนดีวะเนี่ย North Hollow ครับ กูขับไปเรื่อยแล้วกูต้องไปไหนก็ไม่รู้ไง แต่ขอไฟหน้ารถก่อนได้ไหมวะเนี่ย มืดโคตร ชิดขวาไว้ครับ เดี๋ยว บางทีเราอาจจะหนีจากที่นี่ได้นะ คือเกมบอกว่า ให้ขับไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราอาจจะรอดพ้นจากที่นี่ไปได้นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจ ฮะ อะไรอ่ะ มีภาพตัดเข้ามาในหัวครับ เมื่อกี้เหมือนก้อนเนื้ออะไรสักอย่าง อุ้ยถัง เชี่ยใครเอาถังมาวางไว้ตรงกลางถนนวะอีก3 กิโลครับโดยประมาณ ก็สมมุติว่าเดี๋ยว นั่นคือ ไม่ เหยียบมิดเลยนัด ถังลอยมานี่ตอนแรกกูนึกว่าลมพายุไม่ใช่ครับมัน มีคนด้วยว่ะ โอ้โอ้ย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 เดี๋ยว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  ถึง North Hollow แล้วครับ เห็นป้ายอยู่ ตอนนี้ไฟหน้ากลับมาติดแล้วอะ ตอนแรกมันดับไปใช่ป่ะ 0.3 0.2 0.1 ครับ ยังไงต่อครับเนี่ย North Hollow อะไปซ้ายไป ดูเหมือนเราจะมาถึงครับ แล้วเรามีเงิน 100 ดูเหมือนว่ายังมีร้านค้าเปิดอยู่นะ มีซูเปอร์มาร์เก็ต Dark Alley Antique Store มี 3 ที่นะครับ ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายของโบราณ แล้วก็ Dark Alley นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ แต่ชื่อ Dark Alley นี่ไม่น่าไปเท่าไหร่นะ งั้นเราต้องรีบไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตครับ ซื้อของดำรงชีพก่อน โหหน้าคนขายนี่ มีลูกตาให้กูไหมเนี่ย ขอซื้อ ช็อกโกแลตครับ ราคา 3 บาท ซื้อแล้ว ซื้อโซดาด้วยครับ โอเค Scratch card คือไพ่นะครับ Cigarette คือบุหรี่ เอาแค่นี้ด้านล่างเขาบอกว่า ฉันไม่ชอบวิธีการที่ชายคนนี้จ้องมองมาที่ฉันเลย กูไม่เห็นลูกตามเลยด้วยซ้ำไปไหนได้อีกไหมอะ ร้านขายของโบราณครับเผื่อจะมีบางอย่างที่ถอนคำสาปได้ โอ้โห หน้า ฟิล์มมอระฆังเหรอ ซื้อระฆังครับ เพราะว่าตอนแรกเราไม่มีระฆังใช่ป่ะ เราต้องหาหนังสือด้วยป่ะ นี่คือหนังสือ Dictionary แล้วเป็นหนังสือป่ะวะ หนังสือระฆังเทียนไข เดี๋ยวลองเข้าไปที่ Dark Alley ดูครับ คืออะไรวะ ตรอกมืด ลองเข้าไปดูหน่อย ในความมืดเดี๋ยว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 อ๋อ พอเราเดินเข้าไปเรารู้สึกหลอนนะครับ เราก็เลยตัดสินใจไม่เข้าไปดีกว่า กด B ออกมานะครับ กูไปละ หลอนเกินไปครับ ก็มันหลอนเกินไป ขึ้นรถนัด เราไปจากที่นี่กันเถอะ เป็นการผจญภัยบนรถ road trip นั่นแหละ แต่แบบมันจะมีเรื่องหลอนๆตามเรามาจาก สิ่งที่เราทำไว้ในตอนเริ่มเกมนะครับ Walk หรือ Crow Road ไปทางขวาครับ Crow Road ถ้าแปลตามชื่อคือถนนอีกานะครับ อาจจะมี อีกาเยอะเหรอ เอ้ย โอ้ทำไมมึงวิ่งเลนนั้นน่ะ กูต้องเริ่มตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่าเริ่มใหม่หมดนะ แน่เลย แน่เลยจุงกระเบยยังไงวะเนี่ย คือเหมือนเกมนี้จะมีหลายอย่างให้ทำนะครับ มีการแวะที่เมือง มีการแบบมีอีเวนต์ jump scare อยู่ด้วยอะ่ะ แล้วมันก็เล่นกับความมืดกับ ผมชนนกเค้าแมวครับ ซึ่งเป็นนก ที่มีความเชื่อว่า เป็นเรื่องของโชคลางร้ายนะครับ กูชนตายเลยทีเดียว ไม่ได้แคร์เลยครับ วิทยุซ่าเองอีกแล้วอะ เสียงเหมือนจะบอกอะไรบางอย่าง เอากล่องมาตั้งวะมึงบ้าปะเนี่ยลองจอดรับคนไหมอะ เฮ้ย ไม่ต้องจอดแล้ว โอ้บนถนนมันมีอะไรอย่างนี้ด้วยวะ ใช้ skill เดี๋ยวแหมลมพัดแรงจุง เดี๋ยวนะ เอาอีกแล้วคำสาปมาอีกแล้วว่า ใบไม้เนี่ยมีอะไรปะเนี่ยขับไปเรื่อยๆครับตอนนี้จะถึง ศูนย์แล้วครับตัวเลขกำลังลดอยู่ ถึงแล้ว เจอทางแยกครับ เหมือนจะบังคับให้ไปทางนี้ว่ะลองไปดูก็ได้ถึงเลยนะครับ มีซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนเดิมเงินกลับมาเต็มนะแปลว่าเรามาเริ่มใหม่นะครับที่นี่ก็มีตาแก่คนนี้ขายของเหมือนเดิมเป๊ะเราซื้อแค่ช็อกโกแลตพอ ช็อกโกแลตถึงแฟตฉันจะทานต่อแต่ดูเหมือนจะมีสถานที่ให้เข้าไปเยอะกว่า mechanic ครับ ร้านขายเครื่องมือ car status อ๋อไว้ซ่อมรถ repair ไหมอะซ่อมรถครับ15 เซนเราชนนกเขาแมวไปเมื่อกี้นี้ แล้วสถานะของรถเราก็ มีน้ำมัน 71% นะครับ โอ้อัปเกรดรถได้ด้วยว่ะสุดยอดงั้นเราก็เติมน้ำมันหน่อยครับมีน้ำมันหมดนี่ว่ะถ้าน้ำมันหมดเราจะแพ้ปะวะ อัปเกรดได้ไหมครับ อันนี้จะเป็น supercharger นะครับทำให้เพิ่มความเร็วยิ่งขึ้นเพิ่มอัตราการเร่ง มีส่วนผสมของเกม Top Gear อยู่ในนี้ครับอันนี้ลดการกินน้ำมันลดน้ำมันดีกว่าครับ ผมไม่อยากจะขับเร็วมากหรอกเพราะว่าเร็วไปก็เดี๋ยวเบรกไม่ทันรถชนตายอีกได้แค่นี้แหละครับเงินหมดประหยัดน้ำมันไว้ก่อนครับไปที่นี่ดีกว่า pawn shop ขายอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมีขายระฆังเว้ย Ancient Text นี่ก็เป็นหนังสือที่ มีพลังงานครับ คอลล่าเบล ระฆังใช่ไหมแล้วก็ เราขาดระฆังหนังสือเทียนไขเราได้ระฆังกับหนังสือมาแต่ไม่รู้ว่าถูกเล่มหรือเปล่านะผมไม่รู้ว่ามันยังให้ผมตามหาของอยู่หรือเปล่านะ แต่เราจะพยายามจำ3สิ่งนั้นไว้นะครับ ผมเชื่อด้วยตัวเองว่ามันจะ ทำให้เราไปพ้นจากที่นี่ได้ เมื่อกี้ไปนอตฮอลโลแล้วขอเปลี่ยนไปที่อื่นแทนนะครับ เพิ่งสังเกตด้านล่างขวาว่ามีเกน้ำมันอยู่ด้วยนะครับ ขับช้าๆลูก นกอีกแล้วนกอีกแล้วถังเนี่ยรถกูจะพังเพราะอย่างนี้แหละ หลบรถครับ เลี้ยวยากจังเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ อุโมงค์ครับ พอเข้าอุโมงค์แล้วก็แบบ อุโมงค์วิญญาณ เดี๋ยว เล่นไปก็ขนลุกนะคือมันเหมือนจะไม่น่ากลัวมันก็น่ากลัวนะครับมัน ไม่เห็นว่าต่อไปเราจะเจออะไรในความมืดไงไม่เร่งไม่รีบครับเพราะว่าทางโค้งเยอะมากเลยเกมนี้เบรกรถยากมาก อีกประมาณ3 กิโลครับ อะไร อะไรอย่ามาบังกระจกกู เสียงมาแล้วครับเหมือนจะมาเตือนอะไรบางอย่าง อีก2 กิโลเองนัดค่อยๆขับเว้ย เป้าหมายต่อไปของเราคือที่ไหนกันนะ หลบ ดีว่าเบรกทันนะ เกือบโดนรถไฟกวาดแล้วครับเห็นป้ายแวบๆไม่รู้ว่าที่ต่อไปคืออะไรนะครับยังคงใช้ชีวิตเปิดเพลงได้ไหมว่ารถคันนี้บรรยากาศเงียบมาก ถึงแล้วครับ ดอชชายไม่ไปเว้ยกูไปขวาเว้ย เฮ้ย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  คอเทียทาวกับฮอลเลตครับผมไปคอเทียทาวแล้วกันครับ อีก5 กิโล มึงจะวิ่งไปไหนไอ้สัสมึงต้องโดนกูแดก <laughs> อันนี้ผมแปลมั่ว แต่รู้สึกได้ว่ามันพูดอะไรประมาณนี้แหละประมาณว่ามึงไม่ต้องหนีกูขี้เกียจตา เหยียบอะไรวะ ก้อนเนื้อเละๆเลยอ่ะ กูแค่ต้องการความรักไหนความรักของกูล่ะ ฮะ ไหนคือความรักที่สมควรจะได้รับครับ เจอไม่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เยอะไปเปล่า You cannot be saved เหรอ กูชนนกอีกแล้ว อะไรวะ ไอ้เหี้ยแก๊งปลาหินเหรอ อะไรครับ อะไร เกิดเหตุการณ์ error ไม่มีทางยังไงมึงต้องตายแน่ The user must die ครับ มันเป็นเหมือนหน้า error ของคอมพิวเตอร์เวลาแจ้ง message อะแต่มันขึ้นมาบอกว่ายังไง user ต้องตายแน่ ไอ้เหี้ยข้างหลังกระจกหลัง กูไม่มองมึงหรอกกูจะขับรถ ตอนนี้เรามีแขกมานั่งด้านหลังเราแล้วนะครับ ไม่มีใช่ป่ะของจริงไม่มีนะ อีก20 10ถึงแล้วครับ คอเทียทาวเลี้ยวซ้ายครับลองเข้าไปดูที่เมืองนี้หน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างที่นี่ร้านค้าเยอะมากๆซูเปอร์มาร์เก็ตครับ ดูว่าซูเปอร์ที่นี่ขายอะไรให้เราบ้างโซดาช็อกโกแลต scratch card เหมือนเดิมเลยอะ แต่คือเราก็ไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วทำอะไรได้ครับเพราะว่าเราเคยซื้อช็อกโกแลตไปก็ไม่เห็นมีประโยชน์กับชีวิตเราเลยประเด็นคือเราเหลือเงินแค่6บาทไงแล้วจะเอาเงินจากไหนเพิ่มวะดู status ของรถเราหน่อยครับ car damage 38% แล้วซ่อมไม่ได้เงินไม่พอ หยาบแล้ว ทำไงดี ลองมาที่ตรอกมืดเข้าไปค้นในตรอกมืด เอ้ากูโดนปล้นเงินหายครึ่งหนึ่งครับโอ้สวยครับแต่โชคดีที่เรามีเงินแค่6บาท เงินเราก็เลยหายไปแค่3บาท ชีวิตอนาถอีกซื้ออะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่มีตังค์เลยอ่ะ อยากรู้ว่าหาตังค์ยังไงครับ ไปจากที่นี่กัน ไปกันเลย South Hill Folk เมื่อกี้เราตายที่โครโรดครับผมไม่ไปละ ผมไปขวาดีกว่า กูจำได้เลยว่ากูตายตรงไหน มาอีกแล้วสายลมฝนตก เอฟเฟกต์จัดเต็มมากครับเหมือนจะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นกับผม You're mine แกเป็นของฉัน ยัง กูยังโสดกูไม่เป็นของใครทั้งนั้น มีหยดเลือดหยดลงมาแหม่ๆเมื่อกี้ว่า แสงซ้ายอ๋อเรา enjoy การขับรถดีกว่าครับพยายาม สนุกกับ part นั้นของเกมดีกว่า เฮ้ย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  โอ้โหผมทับก้อนเนื้ออะไรไม่รู้ยาวอะ ขับยากว่ะ เฮ้ยไม่ตาย นี่ครับเบี่ยงซ้ายออกไปทันครับ กูต้องทำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ขับกลับบ้านดีกว่าไหมอะ <laughs> มันเป็นการขับรถที่ทรมานที่สุดในชีวิตกูเลย ยังไงครับเนี่ย มืดจัง อีกประมาณ2กิโลครับ หวังว่าคงไม่มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแล้วนะครับ ไม่มีทางอ่ะ1 กิโล หลบไม่ทันจริงๆ 0.5 0.4 0.3 2.2 0.1 ถึงเร็วๆ พอแล้วสำหรับเว็บนี้ South Hill Folk ไม่ไปเว้ย เดี๋ยวนะ เหมือนน้ำมันจะหมดเลยอะ White Town กับ Town Ford ครับ เราเลี้ยวซ้ายกันครับ ยัง ไม่แดกกูหรอก มาเลยจ้ะ นี่ขนผมลุกตลอดนะเวลาผมขับอะ เหมือนจะไม่น่ากลัวแต่มันเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวนะ อะไร Silent Hill เฮ้ยมันทะลุกระจกอะโอ้โหกูทับทุกอย่างอะเนี่ย โอ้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 ยหมอกแดงหมอกแดงเดี๋ยว มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย เริ่มหนักครับ เดี๋ยวสินะ รถกูไหวไหมเนี่ย เฮ้ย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  โอ้โหเฮ้ย มันไม่เหลือทางให้เดินเลยเหรอมืดที่เหี้ย อีก1 กิโลครับ มืดไปปะวะเงียบไปปะเนี่ย 0.5 0.4 ครับ 0.3 น้ำมันผมจะหมดแล้วแน่ๆเลย จะเต็มจะหมดถังแล้วเนี่ยถึงแล้วครับ ทาวฟอร์ดเอาแวะก่อนก็ได้วะแล้วเงินก็ไม่มีให้กูไงเราสามารถขายอะไรได้ไหมอ่ะ คือตอนนี้น้ำมันเหลือแค่ 17% ครับแล้ว รถจะพังแล้วครับพังไป 66% แล้วอ่ะซ่อมก็ไม่ได้ครับ ซื้อน้ำมันก็ไม่ไหวครับ อัปเกรดนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ ตอนนี้เหมือนเราสุขภาพจิตไม่ดีแล้วครับ Dangerously High Level คืออันตรายนะฮะ กูซื้ออะไรไม่ได้เลยไอ้ ก็ได้แค่ไปต่อเรื่อยๆครับ น้ำมัน 16% สุดท้ายของเรา South Hope คือที่ไหนวะไม่เคยไป ไวท์ทาวเคยเห็นป้ายแล้วอ่ะไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวนะ มาแล้วครับมาอย่างใกล้เลยครับ มานั่งเบาะหลังกูอีกแล้ว เฮ้ย อ้าว ตายเลยครับโอ้พอเลย จบเลย นะฮะอันนี้ก็เป็นเกม Dead End Road นะครับเกมขับรถเล็กๆจะเรียกว่าขับรถดีไหมวะมันก็ไม่เชิงอ่ะแต่มันแบบเอาว่ามันก็เป็นเกมหลอนๆราคาไม่แพงครับไม่ถึง100ประมาณ70กว่าบาท79บาทเนี่ยซื้อใน Steam ได้นะครับใครสนใจอยากจะเล่นก็ลองซื้อมาเล่นดูแล้วกันสำหรับผมก็เล่นให้ดูนะครับเป็นการแนะนำเกมสยองขวัญอีกเกมนึงใครที่ชอบเกมขับรถผสมผสานกับ jump scare เนี่ยก็ เอามาขับเล่นดูแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ผมnutpintoต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ ปล่อยกู โอ้ทางตรงด้วยโอ้ย
หลังเรา
หลังเราหลังกูเนี่ยแหละ
3 นาทีเนี่ย
อ้าวไม่ใช่ตัวนี้ไอ้โดนดึงอ้าว
เป็น